เป็นจังไดล่ะนก คนคือย่างไอายหรือหาหกคนหนึ่ง เอาไอายกับออดิชั่นถามแม่ เพราะว่าคนที่อยากเป็นศิลปินมีอีกเยอะมากๆ เหมือนวันนี้นะครับ พวกเขาแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาโดยที่ไม่ได้หวังเงินสักบาทเดียว เอามาบอกเป็นคำเบาเหรียญมันก็เบาได้เด้ แต่จริง ๆ แล้วมันคือความจริงนะครับ พี่น้อง เป็นอย่างนกคือเดือดร้อนว่า คนบ่เขากุ้มอายบ่มีสามรอยบ่อันนั้นนี่ นกทางหาแม่เลยว่าแม่เฮาซอยคาไหลอายปะ ถ้าหาแม่อ้อยออสเตรเลียว่าเราช่วยค่าไลฟ์พี่แมนไหมหมื่นสอง คือแบบทักไปปุ๊บแม่โอนเงินมาเลยแบบว่า มันเลยแบบทำให้คนที่เขาไม่เคยเห็น ได้เข้ามาเห็นพลังใจของพวกคุณที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันโคตรๆเลยนะครับ คือมือหนึ่งถ้าหากว่าแม่นจักรพันธ์ดังขึ้นมานะครับ พี่น้องจำมือนี้ไว้ ทุกคนจำวันนี้ไว้ให้ดีนะครับ อย่าอย่าหลงทางจำว่านี่คือจุดยืนของเขาเราเกิดมาด้วยกัน ถือว่าเป็นการเกิดน้ำกันได้ไอ้สร้างน้องๆรุ่นใหม่เนี่ย คอยบอกเลยว่าสร้างไง สร้างข้าวเดียว พอเข้าไปหามาหาสู้กันอยู่แล้ว สร้างน้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ ให้เขาแสดงศักยภาพของเขา ให้โอกาสเขา นกเสือว่ามือนั่นเขาเสด็จมานั่งกินเขาในร้านอาหารหรูๆบอกพื้นลูกน้องน้ำกัน คือจังเขาบอกพื้นเท่าเนาะไอ้เนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็บ่ลืม อีพี่สิมาด้วยแหละ ไอ้สิเป็นพระเอก คือว่าตอบ เอาขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อครับ ขอบคุณพี่น้องเอ่ออยู่ทางบ้านและก็พี่น้องที่เอ่อซื้อบัตรซื้อตั๋วเขามา ขอบคุณเจ้าของบัตรทุกใบนะครับ ขอบคุณอ่าแม่ของน้องนกพงศกรนะครับ ที่ซอยเหมาบัตรกันเขามา ขอบคุณแห้ง support ทุก ๆ อย่างทุก ๆ สิ่งนะครับ และที่สำคัญมื้อนี้ขอบคุณพลังของคำว่าหมอลำขวัญใจแฟน ๆ เด้อครับขอบคุณขอบคุณทุกกรรมทุกฝ่าย ขอบคุณเอ่อเครื่องเสียงอ่านักดนตรีไฟจอนะครับทุกระบบทุกทุกอย่างทีมไลฟ์สดด้วยนะครับ ที่แผ่อกอ่าภาพสดงามๆมื้อนี้ให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมทั้งบ้าน ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง ขอบคุณเด
ครับแม่ขอบ้คุณหลายๆเด้อแม่เด้อครับ
อครับขอบคุณพี่น้องบ้านโศกทุกคนตุ่มโฮมเบิงแย่งลูกเต่าเด้อบัดนี้ครับ วันที่ยี่สิบห้านี่สิเขาซ้อมใหญ่แล้ว
ครับ
ประมาณสองร้อยกว่าชีวิตสิได้โฮมเต่ากันอยู่นี่เบิงแย่งแม่นเด้อเบิงแย่งขวัญใจแฟนๆครับผมพี่น้องทั้งบ้านคือกันครับ มีบุญมีงานเอินใส่เอินหาได้ นะครับกับหมอลำขวัญใจแฟนๆทำนองขอนแก่นลูกศิษย์ลูกหาทีมงานระเบียบวาทศิลป์
ครับ
นะครับ สายเลือดเดียวกันกับทีมงานเสียงวิหกเข้านี่ล่ะ
ครับผม แมนครับลูกพ่อเอะพ่อเปียลูกพ่อเบียบนะครับอ่าชื่นชมอาจารย์ดนตรีเล่นดีดีครับขอบคุณหลายๆด้วยครับ
<laughs> ปรบมืออาจารย์นักดนตรีนะครับโอ้ยเนาะเล่นดีหลายอาทิตย์
ชอบมากๆชอบมากนะครับคำบอกคำจาใดของศิลปินทุกๆชีวิตบนเวทีแห่งนี้ครับว่าถืออกถือใจพี่น้องครับสีเหนียวของพี่แม่นน้องนกพงศกรครับก็กราบลงแถบตาพี่น้องสุขุสุขคนนะครับทุกๆการแสดงทุกคำบอกคำจาเพียงแค่อยากเห็นรอยยิ้มของพี่ของน้องนะครับผมบ่ได้มีเจตนาอื่นใดเด้ออยากให้พี่น้องมีความสุขในการแสดงสดของหมอลำขวัญใจแฟนๆพี่แมนจักรพันธ์บัดนี้ให้น้องๆลงไปรับมาไล่ครับลำล่าพี่น้องเด้อบัดนี้เด้
ครับเตยจักหน่อยเนาะเตยจักหน่อยเพราะเป็นนั่นอ่ะ
อครับผม
เอาจักสองเพลงก็ได้เอา
โอ้ยจะมาเสียใจ
เอาเพื่อนเตรียมท่าจะเอามาไล่ไผ่ตรงๆเออปัทนอนกับมีโดยเฉพาะคนอยู่หนาหัน
นอนเหมือนแล้วอันผู้เบิ่งในสดนั่น
เอาจังซี่ค่ะหัวหน้าหัวหน้าค่ะหัวหน้าทั้งสองหัวหน้าเอาจังซี่ค่ะเอาหัวหน้าผู้ละสองเพลงได้ปะคะ
ว้ายบ่ต้องปานนั้นครับหันเสียรองอิลีกับผู้ละเพลง
เอาคนละเพลง
มันเดือกแล้วบ้านเมี่ยงเพิ่นนอนเหมือดแล้ว
โดนโดนเที่ยเราหัวหน้า
โดนโดนเทียตี
แมนค่ะ
แปดสิบผลงานเพลงไปเลยครับอาจารย์นโรตี
เอาสำหรับพี่น้องอยากเต้นหนาหันลุกขึ้นฟ้อนได้ไปในรีแลกรีแลกเด้อ
ฝ้าวเต้ยเด้อหัวหน้าเด้อหัวหน้านกสิไปพระท่านแด
อาพี่แม่ไปรับ